ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเกม Seal Online ในคลิปนี้ผมก็จะมาไกด์ให้ผู้เล่นใหม่ ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงในกิจกรรมเซตทองนะครับ ส่วนเงื่อนไขกิจกรรมนี้คือให้เราเก็บเลเวลตัวสร้างใหม่ให้ถึงเลเวล สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และเราก็จะได้เซตทอง เอ็กซ์ จี บวก สิบสอง ยกเว้นอาวุธจะเป็น เอ็กซ์ จี แต่ไม่บวกครับ เซตที่ได้ก็จะเป็นของอาชีพที่เราเล่นอยู่ในตอนนั้นเลยนะครับ ก็มาถึงอันดับแรกเลยนะครับ ให้เราสร้างตัวละครมา หนึ่ง ตัว แล้วให้เราไปดูใน Item Bank หรือกด Alternate I ก็จะได้รับไอเทมที่ทางเกมให้มานะครับ ไอเทมพวกนี้ก็จะช่วยให้เราเลเวลง่ายขึ้นในช่วงแรกครับ และไอเทมที่พิเศษเลยก็จะเป็นใบจัมเบลนะครับ ซึ่งถ้าใครมีงบหรือกะเอาเซตก็สามารถกดไปที่เวล สองร้อย ได้เลย ส่วนใครที่อยากปั้นเป็นตัวหลักพร้อมชื่อเสียง อย่าเพิ่งกดตอนนี้นะครับ เราจะไปทำชื่อเสียงกันก่อน ก็มาลุยกันเลยนะครับ อย่างแรกเลยให้คุยกับ เอ็น พี ซี ให้เลเวล ยี่สิบ ก่อน แล้วให้เราหยิบยาและของที่แจกมาใช้นะครับ และยาเอาออกมาทีละอันก็ได้นะครับ เผื่อใครอยากเก็บไว้ใช้กับตัวอื่นด้วย และในตอนนี้นะครับ ตัวเกมอัปเดตมาให้สามารถเปิด สอง จอได้แล้วนะครับ ก็สามารถสร้างพามาเดินตามได้ และก็จะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องความแม่นยำนะครับ ตีมอนโดนแน่นอน ในส่วนของ map นี้เราจะอยู่ถึงเวล เจ็ดสิบ แล้วก็ย้ายไป map อื่นนะครับผมก็เดินเข้าไปเรื่อยๆเลยครับ ก็จะเจอมอนเวลที่สูงขึ้น พอเราเลเวล เจ็ดสิบ แล้วก็ให้เรากลับเมืองเช็คจดหมายรับของกิจกรรม แล้วก็วาร์ปไปที่กราสสิบแผ่น พอมาถึงให้วิ่งเข้าประตูซ้ายเพื่อที่จะไปตีทานตะวันนะครับ จุดนี้ผู้เล่นสามารถหาเงิน เอ็ม ได้ที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ใครที่เล่นขับแมนก็สามารถอยู่ยาวได้ ส่วนใครที่เล่นสายอาชีพอื่น พอเวลห่างกับมอนมากๆของก็จะไม่ตกนะครับ เมื่อผู้เล่นเลเวลร้อยแล้วหลังจากนี้เราจะทำการเปลี่ยนอาวุธนะครับ ให้เราเข้าไปที่ Roadmap อยู่ที่เมนูทางด้านซ้าย และให้เราดูอาวุธที่จะแลก ผมก็จะแลกอาวุธเลเวลร้อยนะครับ การซื้ออาวุธต้องใช้เหรียญฟ้าในการซื้อ ห้า เหรียญ การที่ได้รับเหรียญฟ้าเราก็จะต้องไปทำ quest ของ Roadmap หรือ quest รายวันได้นะครับ ในส่วนของ quest ตรงนี้นะครับ เราควรดูรายละเอียดด้วยนะครับว่าเมื่อเสร็จ quest แล้วจะได้รับเหรียญฟ้ากี่เหรียญพอได้ quest ก็ให้เรากดรับแล้วก็กดไปเลยนะครับ ระบบก็จะให้เราวาร์ปมาตรงที่ map monster อยู่ พอเราได้อาวุธมาแล้วให้เราทำการใส่ธาตุ แนะนำให้ใส่ธาตุไฟหรือไม้หรือทั้งสองอันไปเลยก็ได้ เพราะมอนหลังจากนี้จะเป็นธาตุดินและธาตุทองครับ เมื่อเรามีอาวุธใส่ธาตุแล้วเราก็จะมาเวลกันต่อใน map ภูเขากางเขน ใน map นี้ก็จะสามารถเวลและทำเงินได้เหมือนกัน ก็อยู่ map นี้ยันเวล หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้า เลยนะครับผม การเก็บเวลเราก็จะทำการลาก ก็อย่าลืม status นะครับ ที่มอนเยอะเราควรลง status หลบไว้หน่อยนะครับ พอหลบพ้นก็อัพเลือดที่เหลือลง damage ใครเล่น physical ก็ลง strength ใครที่เล่นสาย magic ก็ลง INT นะครับ เมื่อเราเวล หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้ว ให้เราไปส่งชื่อเสียงที่เมือง Sevis ตอนมาถึงจะยังส่งไม่ได้ เพราะเราต้องทำ quest ตัวเกมก่อนนิดนึง ตรง quest ตรงนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้ไปทำตามกันนะครับ และในส่วนของ quest นั้น ถ้าเราไม่หาเองก็สามารถไปซื้อได้ที่อีลิมแถวๆข้างคลังจะมีร้านที่เขาขายของ quest อยู่นะครับ พอชื่อเสียงถึง สองแสน แล้ว หลังจากนั้นให้เรากดใบจำเวลได้เลยครับ จะได้ชื่อเสียงเพิ่มมาอีก ห้าหมื่น และเลเวล สองร้อย หลังจากนี้ให้เราเปลี่ยนคลาส พอเปลี่ยนคลาสเสร็จให้เราเช็คอีเมลเพื่อรับเซตกระต่ายที่แจกตอนเลเวล สองร้อย พอได้แล้วให้เราไปทำ quest เหรียญฟ้า สามร้อย เหรียญเพื่อนำไปแลกตั๋วอาวุธ เพราะเราจะไปเวลใน Candy แล้ว แนะนำให้ทำ quest เวล สองร้อย แล้วไล่ลงมานะครับ หนึ่ง จุด roadmap สามารถทำได้ สี่ quest ทำหนึ่งจุด roadmap ให้ครบก่อนแล้วค่อยรับจุดถัดไปครับ พอครบ สามร้อย เหรียญแล้ว ให้เราเอามาแลกตั๋วใน store ของ roadmap ก่อนนะครับ เมื่อเราได้ตั๋วมาแล้วให้เราเอาตั๋วไปแลกอาวุธกับคนนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการบวกใส่ธาตุให้เรียบร้อย ธาตุที่ใส่ควรใส่ธาตุแสงนะครับ เพราะมอนใน Candy เป็นธาตุมืดครับ ตรง Candy นะครับ เวลในนี้ยาวยัน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลย พอเวล สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เราก็แค่วาร์ปกลับเมืองเพื่อมาเอาเซตนะครับ เท่านี้ก็มีเซตทองใส่กันแล้ว ยังไงก็มาร่วมสนุกกับกิจกรรมกันได้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ